โอ้ นี่มันรถอะไรเนี่ยพี่น้อง <laughs> ตามหาจนเจอครับ เป็นรถโม่ถ่ายข้าวครับผมโอ้อย่างเท่เลยอ่ะ สวัสดีครับผมอยู่กับผมในคำซิ่งครับ โอ้ ดูอย่างเท่เลยอ่ะ อู้นี่ครับปั่น ต้องลากถ่ายข้าวครับ โอ้อย่างจ้าบเลยมันรถอะไรอ่ะ จอน อู้ อย่างเท่เลยอ่ะ ผมโม่อย่างนี้เลยอ่ะ เป็นรถถ่ายข้าวครับ <laughs> อย่างเท่อ่ะ เท่จริง หกล้อด้วย เป็นรถถ่ายข้าวครับ โอ้โหตามหาจนเจอครับ อู้อู้
ยอด
อู้เก็บแล้ว
โอ้ยอีกอ่ะ
เออ โอ้เก็บแล้ว
พี่ต่อหมดแพงแล้ว ต่อหมดแพงแล้วเนี่ย ครับเนี่ยแล้วก็ หมดเลยคนรถมาแค่สี่หมื่น
ตัวรถสี่หมื่น
รถสี่หมื่นเครื่องลูกครับแล้วก็พี่ต่อนี่อีก สองแสนกว่า
อู้ ต่อนี้สองแสนกว่า
พี่ไปข้าวเกียร์เท่าไหร่เกียร์ร้อยเกียร์ร้อยสองแสนเกียร์ยกไปแล้ว เข้าไปยกแล้วนี่
อืมเกียร์ละร้อย ตามหาจนเจอ แล้วใส่ข้าวแล้ว ใส่แบบนี้เลยครับ แหมอย่างเท่เลยอ่ะใส่ บรรจุได้สี่ตันครับ พี่เขาว่าอย่างนั้นโอ้โหสี่ตันนี่ไม่ใช่น้อยนะ รับจ้างขนครับขนออกไปนี่เกียร์ละร้อยครับ เกียร์ละร้อยนะ เกียร์หนึ่งนี่ก็ตันหนึ่งแหละ เขาบอกว่าวันหนึ่งนี่ วันละร้อยกว่าไร่ครับถ้าฟุกฟุก ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบไร่ครับ แต่ดูอ่ะยังเท่เลยอ่ะ วันหนึ่งได้ได้ได้ทำเงินได้ดีมากเลยนะครับนี่ ถ่ายข้าวออกแล้วครับรถเกี่ยวก็เกี่ยวนู่นนู่นอยู่นู่นเห็นไหม แล้วก็เดินมาใส่รถตรงนี้ครับรถก็ถอยออกไปใส่รถหกล้อดั้มข้างนอก เนื่องจากว่ารถหกล้อนี่เข้ามาขนด้านในไม่ได้ครับ ทางมันเล็กทางมันน่วม เขาก็เลยได้จ้างรถให้มาขนออกนะ เท่จัดอะ แป๊บเดียวนะครับ
เจ็ดสิบเกียนได้
ฮะ
เจ็ดสิบแปดสิบเกียนได้คันเดียว
คันเดียวนะ
ต่อวัน
ต่อวันประมาณแปดสิบเกียน
ถ้าเต็มเต็มวัน
อ่า โอ้โห ถ้าวันไหนฟุกๆก็ร้อยกว่า
สองพันก็ร้อยกว่า
ร้อยกว่าสองคันอ๋อถ้าคันเดียวประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเกียนอืม สบายสบายเลย <laughs> แต่ก็ต้องลงทุนครับ ดูอ่ะ บรรทุกได้สี่ตันน่ะ สองสองคันนี้เป็นของลุงหมดเลยไหม
ของเขา
คนคนละเจ้าอ๋อ แต่แถวนี้รถแบบนี้เยอะไหม
ก็มีหลายคัน
มีหลายคัน
แต่ว่าธนาคารด้วยเยอะ
อืม แต่ลุงก็ขนแบบนี้ทุกวันไหม
ก็ทุกวันข้าวหน้าข้าวเกี่ยวก็หยุด
อ่า
เกี่ยวข้าวเกี่ยวทุกวัน
อ๋อ มีคนทุกวันถ้าหน้าเกี่ยวข้าว อืม
ยี่สิบเกียร์เกียร์
เออ
สิบตันก็มีข้าว
อืม
ห้าตันก็มี
อืม วันหนึ่งก็อยู่ได้แล้วเนาะนิดๆหน่อยๆลุงบอกว่าถ้ามีนายเกี่ยวข้าวนี่บอกเลยว่าได้ผลทุกวันครับ โอ้ เรามาขึ้นทางบนแล้วพี่น้อง อู้ ไปแล้วไปถ่ายข้าวข้างนอกครับ เป็นรถทอยนะครับทุกคน <laughs>
นี่ก็ทางไม่ค่อยดีนะครับเลยเอาไปแค่นี้
ไปดิ
เนี่ย
อู้
หวานกับสองคนกับเอสนะ
<laughs> โอ้ยอย่างเท่อะ อู้ ทางออกมันค่อนข้างจะลำบากก็เลยเอาไปทีละอุ้มครับ อู้ อู้อู้ อู้แรงเท่ อู้อย่างแรงเลย เฮ้ยอู้ ต้องทำเวลานะอู้อู้
เที่ยวเที่ยว พี่ใจเย็น
โอ้น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม
นี่นะน้ำท่วมนะ
อู้ เบาเด้อลูกพี่
พี่ไม่เบาเลย
เฮ้ยพี่คือใจถึงแท้ เฮ้ย
นี่นะน้ำท่วม
เฮ้ย น้ำท่วมครับ อู้ ดูดูดู น้ำท่วมครับ โอ้ตรงนี้มันลึกดิ
โอ้ดูลึกแล้ว
ดูครับ เออ น้ำท่วมน้ำท่วม มาถึงรถแล้วครับ อันนี้ก็อุ้มหนึ่งก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณสองตันกว่านะ
เอ้ยหลบหน่อยเดี๋ยวท่อฟาดหัวผม
เขาจะยกแล้วนะ ปึ๊บอู้ไปแล้ว
เฮ้ย ขึ้นไปแล้ว
ไปแล้วเออ โอ้โหแทนรถเกี่ยวได้สบายเลยเนี่ย นี่ครับขายข้าวแล้ว โอ้
อ้าว
ไปแล้วครับ
เอกระวังเด้อ
อู้ดูดไปอย่างเงี้ยเลย
นี่นะ มันมีกลวยดูดข้าวไปนะครับ
ดูครับดูดไปอย่างเงี้ยเลยอ่ะ อู้อุ้มหนึ่งก็ใช้เวลาไม่นานตัวนี่
ไวอ่ะ
ไว ดูดิ
ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะ
ไวมาก
เดี๋ยวถอยรถลงไปนะ
โอ้ ยังไวอ่ะ
ไอ้อะ
ไวมาก ดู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 
โอ้โหแล้วทำรองเท้าตกมานะ
แป๊บเดียวเองอ่ะ ไวมากเลยครับ นี่แหละเขารับจ้างขนมาทอยใส่รถหกล้อครับ เนื่องจากว่ารถหกล้อนี่เข้าไปที่อ่าข้างในไม่ได้ ก็เลยต้องใช้รถถอยแบบนี้ครับ ถอยมาขึ้นรถ ไวมากแป๊บเดียวเอง อันนี้ข้าวอะไรเนี่ยมะลิ ปทุม ข้าวปทุมครับ ดูระบบ ระบบปั่นครับ ใกล้แล้วอ่ะ แป๊บเดียวเอง จะหมดแล้ว โอ้ดัดแปลงได้สุดยอดมากครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็น จะหมดแล้วครับ แป๊บเดียวเอง โอ้ เขารับจ้างขนนะเกียนละหนึ่งร้อยครับเกียนหนึ่งก็หนึ่งตันนะครับเกียนละตันน่าจะใช่ พื้นล่างนี่เป็นสแตนเลสนะครับนี่ที่ไหลไปเนี่ย จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว โอ้หมดแล้วครับ อืม ทำมาแล้วทำมาแล้ว อย่างนี้เลยใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับผม ตึกโอ้ แป๊บเดียวเองอ่ะ แป๊บเดียวเองอ่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายทุกคน เอาไปเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ